สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้นะคะนุชมีข่าวดีมาบอกคือว่าตะกี้โทรคุยกับบริษัทนะคะที่คือ เรื่องครีมสโนว์ของนุชนะคะที่นุชบอกตอนนี้ครีมจากเกาหลีค่ะเข้าบริษัทแล้วทีนี้ก็นุชได้โทรไปสั่งครีมแล้วเรียบร้อยนั่นนี่ก็คือสรุปของอะค่ะจะได้วันพุธนะคะดังนั้นนุชจะบอกสาวๆนิดนึงนะคะว่าถ้าใครสนใจครีมก็ออเดอร์จองกับนุชได้เลยค่ะนุชก็เปิดให้จองตั้งแต่วันนี้นะคะยอดจองก็คือตอนนี้นุชมีจำกัดอยู่แค่ที่20หลอดเท่านั้นนะคะ ส่วน จองยังไงก็จองเหมือนเดิมก็คือให้จองได้ค่ะแล้วก็ให้รบกวนชำระค่าสินค้าหรือโอนเงินนะคะก็คือ ก่อนวันพุธนะคะคือวันพุธเป็นวันสุดท้ายที่นุชจะ รับยอด ออเดอร์ของลูกค้าแล้วทีนี้ก็คือ เช้าวันพฤหัสนุชจะได้ส่งของให้ค่ะก็คือว่านั่นแหละ ก็อย่าลืมนะคะโอนเงินวันสุดท้ายวันพุธแล้วก็วันเช้าวันพฤหัสนุชจะรีบส่งของให้เลยค่ะถ้าใครไม่โอนเงินมานุชก็ขออนุญาตปล่อยให้กับคนที่พร้อมกว่านะคะโอเคค่ะงั้นนุชก็มาแจ้งรายละเอียดเท่านี้แต่อยากให้ดูหน้านิดนึงจริงๆว่าใช้ครีมแล้วมันดีจริงๆ ครีมสโนว์ นี่ค่ะอันนี้แสงธรรมชาตินะคะอันนี้ให้ดูหน้า นุสิมัน ตัวนี้ก็คือมันจะช่วยแบบว่านุชจะบอกคุณสมบัติมันนิดนึงนะคะว่า อีตัวครีมสโนว์เนี่ย มันจะช่วยฟื้นฟูสภาพผิวหน้าเราก็คือแบบ เขาเรียกว่ายังไงล่ะมันจะช่วยฟื้นฟูสภาพผิวหน้าเราที่มันคล้ำเสียจากฝ้ากระแดดนะคะมันไม่ได้แบบทำให้หายไปเลยหรืออย่างนั้นอย่างนี้นะคะเท่าที่หนูใช้มารู้สึกว่ามันจางลงเนี่ยหนูเป็นสิวรอยมันก็จาง อีกแล้ว อีกแล้ว นั่นแหละค่ะเนี่ยค่ะรอยมันจางไปเยอะมากเลยแล้วดูสภาพผิวหน้าดีมากค่ะดูตอนนี้คือปกติคือถ้านุชซูมใกล้ๆนี้ก็คือค่อนข้างที่จะดูไม่ได้นะคะอันนี้ให้ดูผิวหน้าใกล้ๆเลย เนี่ยค่ะ อยากจะบอกว่าผิวหน้าสำหรับวัยนุชนี่ก็คืออายุ31แล้วอะแต่สภาพผิวหน้าแบบดีมากๆเพราะครีมตัวนี้ล่ะค่ะเพราะว่าครีมตัวนี้แบบมันจะช่วยกระตุ้นให้เราแบบมีเลือดฝาดบนใบหน้าด้วยอะนุชก็เลยชอบมากแล้วที่สำคัญแบบให้ความชุ่มชื้นกับผิวตอนนี้นุชก็เลยไม่ต้องพึ่งครีมแพงๆเลยอะค่ะงั้นเดี๋ยวแค่นี้นะคะใครโทรมาวะ สักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอสายใครคะ พูดอยู่ค่ะไม่ทราบว่าใครโทรมาคะ เอ้ยว่าไงเบิร์ต ใช่สีขาวข้นๆเลย ไปอุ้ยทำไมมัน อ๋อทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ ไปตากแดดมาปะ ร้อนใช่ไหม อืม มันไม่มีผลอะไรหรอก ไม่แต่ทางที่ดีคือถ้าสมมติว่าครีมของเบิร์ดคือถ้าอุณหภูมิในห้องมันร้อนหรืออย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมไปแช่เย็นอืมเวลาเอามาใช้ก็เออเทเออบีบครีมเท่าที่นุชบอกอะในฝ่ามือแล้วก็ค่อยๆวนให้มันแบบว่าอุณหภูมิจากมือเราเนี่ยแหละมันจะทำให้ครีมอุ่นลงแล้วก็ทาหน้าได้เลย เออจริงๆไม่ควรไว้ที่ร้อนเลยนะ อืม อุ้ยไม่ให้เกิน30หนู 30อืม โอ้ โอ้งั้นไปงั้นก็รีบไปแช่เย็นเลย ใช่ warm พอเนื้อครีมเราจะเย็นถ้าครีมเย็นก็คือเวลาทาเข้าหน้ามันจะไม่ซึมซับได้ดีดังนั้นเราต้อง warm ให้เนื้อครีมมันอุ่นไงเบิร์ด warm ก็คือเทเทบีบครีมมาเท่าเม็ดถั่วเขียวใช่ปะไว้บนฝ่ามือแล้วเอานิ้วในนิ้วหนึ่งนี่แหละวนเป็นวงกลมวงกลมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาทาหน้าเลย อืม